ถือว่าพวกเราทุกคนเป็นเพื่อนกันโอเคไหมฮะ เตรียมตัวเพื่อนเอ้ย one two three มึงสู้มาตลอดเพื่อนเอ๋ยมึงสู้ตลอดแต่ว่าชีวิตมันสู้ทุกวัน
ลำงามวะ
มึงอยากได้ดีดังหวังแล้วมันก็พังทุก
โอ้
เอว
อย่างเองสวย
โอ้ โอ้
การก็โดนไล่ออกถูกเมียทิ้งนี้ไปไม่บอกโลกวันนี้ของมึงไม่สวยต้นตระกูลไม่รวยมันก็คงต้องสวยกันบ้างเรื่องธรรมดา
โอ้
เพื่อนเอ๋ยมึงสวยไม่ไหวไอ้เพื่อนเอ๋ยขอแค่มึงบอกกูกูเหมือนเคยกูก็เป็นเพื่อนมึงคือกัน ที่ชีวิตมันไม่เป็นเหมือนใจ
รายการ รายการ
ก็ไม่เป็นไรเพื่อนฉันหัวมัน
รายการ ไอ้คันนี้มันรายการนะหนึ่งจุดเก้าสี่ประตูแอล
มึงนั่งรอตรงนั้น เดี๋ยวกูพาไปย้อมใจ
ดีเอ นะเครื่องเสียงเต็มคันนี้มันรายการ
ที่
นะจะสงกรานต์แล้ว
ยังไม่เป็นความจริงมึงอย่าเพิ่งคิดว่าไม่เหลือใคร
มีรถไปเสด็จดากสงกรานต์หรือยังพี่น้อง
เป็นเพื่อนกันเขาเป็นกันจะตาย
เอาโชว์สักหน่อย
เดียว วันนี้
เอาเลย
เมื่อฟังมันก็ดี
ต้องลองว้าว
ชีวิตทางทางของฟังเพมันลงมันเซบลาบลืนเมื่อก่อนจังไหนละวันนี้ท่านเป็นจะมีต้องตายคือชีวิตในวันมันของกูมันของกว่าเราเสียวหักเออ
รายการ รายการไอ้คันนี้มันรายการ
ชีวิตที่สุขมันก็ต้องมีเศร้ามีปูมีปลาก็ต้องมีน้ำเต้าอุปสรรคมีไว้เพื่อให้เราพัฒนาจะมาเป็นตำนานที่ต้องหาในวงเล่าสาบานต่อน้ำแข็งและสุดาขอให้วันนี้เป็นตัวแทนของสัญญามีมันมาไหนมีก็มานั้นแต่วันนี้พร้อมกันทุกคนมาเพื่อนเอ๋ยมึงสวยไม่ไหวไอ้เพื่อนเอ๋ยขอแค่มึงบอกกูกูเหมือนเคยกูก็เป็นเพื่อนมึงคือกัน
โอ้โอ้โอ้ โยโย โอ้โอ้ หลังคาหลังคา
วันที่ชีวิตมันเป็นเหมือนเก่า
ปวดขา
เป็นไรเพื่อนตั้งหัวมัน
เจ็บขา
มึงนั่งรอตรงนั้นเดี๋ยวกูพาไปลองใจ วันที่ฝันยังไม่เป็นความจริงมึงอย่าเพิ่งคิดว่าไม่เหลือใคร เป็นเพื่อน
ปิดก่อนเนาะปิดปิดก่อน
เขา
เออปิดก่อนเดี๋ยวจะรีวิวรถก่อน ปิดยัง
ปิดแล้ว
โอ้โอ้เมื่อย เมื่อยเฮ้
เจ้าคือว่าปีนขึ้นหลังคารถ
เออ ว่าจะตีทั้งกาม้วนเลยพูดแหละครับ
เออ เออ
ยันแม่ยันนางเราออกนะ
แล้วตื่นโดดหนี้อีก
อ้าว หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ สี่ประตู สองพันยี่สิบ นะมีชุดเครื่องเสียง มีเบาะแบบ วี ไอ พี
อืม
มีล้อแม็กเวล มีฝาคาร์บอน มีไฟโปรเจคเตอร์ มีท่อแทรกเบิ้ลตัด นะสติกเกอร์ก็คือร้ายกาจ
ร้ายกาจ
ร้ายกาจนะ ใครจะจองไอ้คันร้ายกาจติดต่อเข้ามา
อืม
ออกรถศูนย์บาท ปีแรกให้ผ่อนแค่เดือนละ แปดพัน ปีที่สองพันหมื่นหน่อยๆวิธีการจองครับ แอดไลน์ที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel โอ้ยเมื่อย <laughs> กดลิงก์ไลน์แอดเข้ามาส่งบัตรประชาชน เบอร์โทร ที่อยู่เข้ามาสามอย่างแค่นั้น เดี๋ยวอ้ายเดี๋ยวเรื่องให้
อืม
นึกถึงรถยนต์มือสอง นึกถึงไอ้เสม รถซิ่ง จะขายรถซิ่ง ขายรถบ้าน บริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเชิญครบวงจร นึกถึงอ้ายครับ เดี๋ยวอ้ายจัดให้นะช่วยทุกคัน ดันทุกเคส ส่งฟรีฮอตหน้าบ้านครับพี่น้องอ้าวพิมพ์คำว่า
สุดครับไอ้เสม
พิมพ์คำว่า
แจ๋วครับไอ้
พิมพ์คำว่า
ช่วยอีกแล้ว
พิมพ์คำว่า
ไอ้เสมจัดให้
โอ้โหอ้าวพิมพ์คำว่า
ผมอยากเป็นหนี้ครับไอ้เสม
เปิดเพลงสักชุดแล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนดิ
อ่า อ่าได้ได้ได้
อ่าวนสักรอบนึง โชว์โชว์จะจวดจะเต้นหน่อย
คุ้มเราได้รู้ว่ามึงไม่เคยรักกู ไม่ได้ขอร้องให้เธอนั้นกลับมาสุดท้ายเธอก็ต้องกลับไปถึงฉันไปเลยไม่ต้องการความรักที่ไม่ได้จริงใจจากนี้ฉันคงจะไม่รอแต่ใจเธอมันยังไม่พอเจ็บนี้ฉันคงต้องลาอยู่ไปก็มีแต่น้ำตาในแก้วมันก็มีแต่เหล้าในใจเธอมันก็มีแต่เขาแต่ฉันมันก็คงต้องเมาจากวันนั้นเธอก็ลืมรักเราเจ็บครั้งนี้คงจำไปจนตายไม่มีเธอทำไงจะอยู่ได้รักครั้งเดียวก็คงจะจบกันกับคนที่เธอรักจะมาท่องเอาไว้ในใจว่าให้พอได้แล้วเขาไม่รักมึงแล้วมึงไม่ต้องไปจองทั้งที่รู้ว่าเจ็บแต่ก็ยังฝืนทนทั้งที่เขาไม่สนและเขาไม่เคยใยดีท่องเอาไว้ในใจไม่มีใครใจจริงหวังจะฟันตัวทิ้งให้ผู้ชายแห่งสวย
สงกรานต์นี้
รักแค่เพียงคำพูดหลอกให้คนเป็นควาย
สะเดิดด่างอีกแล้วครับพี่น้องแชร์ไปไว้รถ
นั่นในนิยายเราต่อไปได้
แก้ว